2 ทับอะไรคะ ชั้นละ
คนเลยนะโอ้เหมาเยอะเลย ใช่เราจะสับกันไง
ขอถ่ายรูปห้องตัวเองหน่อย
การศึกษาตามอัธยาศัย
คืออะไรอ่ะ
กศน
อ๋อ
ว่าหาโรงเรียนกันไหมครับ
เอาหนูด้วยไหม
เนี่ยเดี๋ยวจะส่งอบรม
ทั้งหมด
ครับผมสำหรับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเบตงวิราชประสานนะครับ เราใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบไฮบริดนะครับไฮบริดก็คือเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน เด็กที่เป็นห้องเรียนปกติเนี่ยที่มีจำนวน 40 คนเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่ม A กับกลุ่ม B สลับกันมาเรียนคนละ 1 สัปดาห์ นักเรียนที่เป็นโครงการห้องเรียนพิเศษสานฝันการกีฬา เราจะเรียกว่าเด็กกลุ่ม D เราก็จะแยกเด็กเลยนะครับ โดยใช้รูปแบบ Bubble and Seal นะครับไม่ให้นักเรียนจัดการเรียนการสอนร่วมกันกับนักเรียนที่ไปกลับนะครับ อันนี้ จะแยกนักเรียนนะครับ อันนี้จะจัดการเรียนการสอนแบบ onsite 100%ส่วนนักเรียนกลุ่ม D นะครับที่เป็นนักเรียนห้องเรียนพิเศษที่มีนักเรียนไม่เกิน 20 คนต่อห้องนะครับ เราก็จะจัดแบบเดียวกันกับนักเรียนกลุ่ม C นะครับที่เป็นกลุ่มสานฝันการกีฬานะครับ